ขอเชิญพบกับรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มกับอาจารย์นิกรได้แล้วครับ
สวัสดีครับ พบกับผมรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกำลังอยู่ในหัวข้อความมั่นใจในความรอดนะฮะแล้วก็อยู่ในหัวข้อที่สองครับ ถ้าคนหนึ่งรอดแล้วมีชีวิตใหม่จากพระเยซูคริสต์แล้ว จะมีปรากฏการณ์อะไรแสดงออกว่าคนนี้รอดแล้วนะมีห้าอย่างด้วยกันเราพูดไปสองอย่างแล้วนะครับหนึ่งเขาจะเริ่มอธิษฐาน สองเขาจะเริ่มอ่านพระคัมภีร์โดยต้องไม่ต้องมีคนมาสั่งหรือว่าทำตามพิธีกรรมแต่มาจากจิตใจเขาเองนั่นเป็นปรากฏการณ์ของคนที่มีชีวิตใหม่แล้วครับอย่างที่สามครับวันนี้นะครับอย่างที่สาม คนที่รอดแล้วหรือมีชีวิตใหม่จากพระเยซูคริสต์แล้วจะต้องมีปรากฏการณ์อย่างที่สามนี้แน่นอนครับอย่างที่สามคืออะไรครับ ก็คือเขาจะรู้สึกต่อบาป ไม่เหมือนเดิม เขาจะรู้สึกต่อบาปไม่เหมือนเดิมฮะทำไมรู้สึกต่อบาปไม่เหมือนเดิมเพราะเขามีชีวิตใหม่แล้ว พี่น้องครับ ตอนที่ผมยังไม่เป็นคริสเตียนผมทำผิดบาปเยอะแยะไปหมดจริงๆ นะไม่ต้องมาสาธยายนะครับเราก็เหมือนกันทุกคนนะครับเราทำบาปมาเยอะ แต่หลังจากที่ผมเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ย เวลาผมทำผิด ไม่ถูกต้อง ผมรู้สึกไม่ดีครับรู้สึกผิด ผมรู้สึกผิดมาก มีครั้งหนึ่งผมไปที่คริสตจักรพอดีมีมิชชันนารีครับ ท่านเป็นผู้รับใช้มาจากฮ่องกง ผมก็พูดภาษาจีนได้นะครับผมก็เลยถามท่านแบบนี้อาจารย์ครับ แต่ก่อนผมยังไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยตอนที่ผมยังไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยผมทำบาปรู้สึกเฉยๆแต่ทำไมตอนที่ผมเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ย ผมทำบาปแล้วผมรู้สึกผิดครับ รู้สึกผิดครับท่านหัวเราะครับแล้วก็ตบบ่าผมแล้วพูดอย่างนี้ แล้วเรียกผมอาเฮียนะครับตอนนั้นอาเฮียเลยคนจีนนะครับเฮีย ท่านพูดกับผมอย่างนี้ถ้าเฮียนอนอยู่ที่พื้นเนี่ย ผมยกมอเตอร์ไซค์ไปทับเฮียหนักไหม ผมก็บอกเลยครับอาจารย์ครับหนักครับ ท่านก็ถามต่อทำไมเฮียถึงหนัก ผมบอกอ้าวอาจารย์มันต้องหนักสิมันไม่ใช่นุ่นนี่ นะมันเป็น มอเตอร์ไซค์เหล็กทั้งคันอ่ะ แล้วท่านก็พูดว่าไงครับเฮียตอบผิดตอบใหม่ โอ้ ผมเลยพูดด้วยประโยคนึงครับยอมอาจารย์ไม่รู้อะทำไมถึงหนัก แล้วท่านก็พูดกับผมนี้ครับเฮียฟังดีๆนะ การที่เฮียนอนอยู่ที่พื้น แล้วผมยกมอเตอร์ไซค์มาทับแล้วเฮียรู้สึกหนักเพราะเฮียยังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าเฮียเป็นซากศพนอนอยู่ที่นี่นะ ต่อให้เอาสิบล้อมาทับเฮียก็ไม่รู้สึกหนักอีกต่อไปพี่น้องครับ ผมเข้าใจทันทีเลยครับ แล้วท่านก็เปิดพระคัมภีร์สองตอนที่ผมอ่านครับพี่น้องครับตอนแรกปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่หนึ่ง พระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่สองข้อหนึ่งกล่าวอย่างนี้ครับ แม้ว่าท่านตายแล้วโดยการละเมิดและการบาปแม้ว่าท่านตายไปแล้วโดยการละเมิดและการบาป พี่น้องครับ คำว่าตายไปแล้วหมายถึงอะไรครับตอบเลยครับตายไปแล้วหมายถึงอะไรครับ ตอบคำว่าทุกดินตายไปแล้วก็คือตายไปแล้วไงครับ แต่ก่อนแกบอกเลยแต่ก่อนเฮียตายไปแล้วเฮียทำบาปไม่รู้สึกหรอกแต่เดี๋ยวนี้เฮียมีชีวิตแล้วเฮียมีชีวิตแล้ว แล้วท่านก็อ่านเอเฟซัสบทที่สองข้อที่ห้าผมฟังว่าไงครับ ถึงแม้ท่านตายไปแล้วในการบาปแต่พระเยซูคริสต์ก็ทำให้ท่านกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอันนี้ปรากฏในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่ห้า แล้วท่านก็บอกเลยเฮียครับ การที่เฮียนอนอยู่ที่พื้นแล้วผมยกมอเตอร์ไซค์มาทับเฮียเฮียรู้สึกหนักเพราะเฮียยังมีชีวิตอยู่ถ้าเฮียเป็นซากศพนะเฮียร้องสบายสบายได้เลย แล้วท่านก็บอกเลยเฮีย เลี้ยงดูชุดใหม่ของเฮียดีๆเฮียมีชุดใหม่แล้วอ่าใช่ ผมประหลาดใจมากครับแต่ก่อนทำบาปผมไม่รู้สึกผิดเลยเดี๋ยวนี้ทำบาปรู้สึกผิดพี่น้องครับมีครั้งหนึ่ง ผมไปที่นครสวรรค์พี่สาวให้ผมรถผมมาคันหนึ่งนี่เป็นรถคันแรกในชีวิตของผมเลยนะครับโอ้เกือบยี่สิบกว่าปีที่แล้วผมดีใจมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ทำไมครับได้รถคันหนึ่งผมก็พาภรรยากับลูกสาวนะครับตอนลูกสาวผมสองขวบสามขวบนะครับ ไปเอารถ นะที่บ้านพี่สาวนะครับแล้วขับมา มาจากนครสวรรค์นะครับเออออกมาผมก็มาทางลพบุรีเลยครับเลี้ยวก็เข้าปากช่องนะครับพอถึงที่ปากช่องนะครับมันมีเนินเนินหนึ่งครับ พอถึงเนินเนี่ยด้วยความเพราะว่าคึกคะนองนะครับตอนนั้นมีรถใหม่ขับมาเลนขวาตลอดเลยครับพอขึ้นเนินที่ปากช่องครับก็เจอด่านตำรวจครับ แหมพอผมขี่ปุ๊บเจอด่านตำรวจปุ๊บตำรวจก็ร้องเพลงของติ๊กชิโร่เลยครับมามามาจ้อยกันจ้อยกันผมก็จอดปาบ ตำรวจเข้ามาเลยครับสวัสดีครับขอดูใบขับขี่นะครับก็ยื่นให้ครับ ขอโทษนะคุณขับเลนขวาตลอดนะครับผิดกฎหมายนะครับ ต้องเขียนใบสั่งนะครับ โอ้ผมตกใจฮะ ผมเลยถามตำรวจเท่าไหร่ครับพี่เท่าไหร่ครับตำรวจก็พูดเลยครับอ๋อ ที่นี่ร้อยหนึ่งครับโรงพักสี่ร้อย ผมก็ควักให้ร้อยหนึ่งนี่ครับพี่โอเคโอเคไปนะครับ ถ้าแซงเข้าในซ้ายนะครับเดี๋ยวโดนตำรวจอีกไปครับ แล้วรถผมก็ออกจากด่านครับ พอจ่ายไปร้อยหนึ่งรถก็ออกจากด่านครับ บรรยากาศในรถนะครับความเร็วไม่เกินหกสิบกิโลเมตรครับ ช้าๆผมขับนี้ภรรยานั่งริมลูกสาวนั่งตรงกลางขับไป พอขับไปสักพักภรรยาเริ่มหันมาพูด เฮียลืมไม่น่าทำอย่างนี้นะ ผมบอกภรรยาเออรู้แล้ว ไปอีกสักห้าทีภรรยาหันมาพูดอีกเฮียลือเตรียมเป็นผู้รับใช้พระเจ้านะลือไม่ควรทำอย่างนี้นะเออรู้แล้ว พอไปอีกสักห้าทีภรรยาพูดอีกเฮีย ต่อไปรู้จะสอนลูกเรื่องไงหรือทำอย่างนี้เออ รู้แล้วพูดอยู่ได้พี่น้องครับความหมายคืออะไร ก่อนที่ผมไม่เป็นคริสเตียนนะผมให้สินบนตำรวจไม่รู้เท่าไหร่ ไม่เคยรู้สึกเจ็บเลยครับ แต่วันนั้นให้ไปนะผมรู้สึกเจ็บมากครับ เพราะผมมีชีวิตใหม่แล้วมันเหมือนมีแผลนะครับ เลือดกำลังไหลซิบไหลซิบภรรยาก็ใจดีใจดีเอามือมาตบ เฮียหรือมีแผลแล้วนะไม่ต้องตบรู้แล้ว เฮียหรือมีแผลเออลูกแล้วไม่ต้องตบ ครั้งที่สุดจะบี้นี่เฮียมีแผล บี้อยู่ได้พี่น้องครับ ถ้าเขาเป็นคริสเตียนจริงนะเขาจะรู้สึกเจ็บเมื่อเขาทำความผิดบาปหรือไม่ถูกต้องพี่น้องครับ บุคลิกคนเราไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเป็นคริสเตียนนะถ้าเขามีชีวิตใหม่จริงเขาทำผิดเขาจะรู้สึกเจ็บแต่บางคนบุคลิกเขาเป็นคนที่แข็งกระด้าง พอเขาทำผิดเขาพยายามกลบเกลื่อนว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่ถ้าเขาเป็นคริสเตียนจริงนะในจิตวิญญาณเขามีการต่อสู้อย่างน่าดูเลยน่าสงสารมากเขารู้ดีว่าเขาไม่ควรทำมันมีการเจ็บปวดอย่างแน่นอนพี่น้องครับคนที่มีชีวิตของพระเยซูเนี่ย เวลาเขาทำบาปเขาจะรู้สึกผิดครับจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณเอามีดกรีดซากศพนะ ไม่เจ็บเลยครับ ถ้าร้องสบายได้สบายไปเลยครับ แต่คนที่มีชีวิตใหม่ครับเวลาทำผิดบาปเขาจะเหมือนมีแผลครับเจ็บไม่เจ็บเจ็บครับ แต่ลักษณะของชีวิตใหม่คนที่มีชีวิตเนี่ยถึงแม้มีแผลไม่นานรักษาชีวิตใหม่เนี่ยหรือคนที่มีชีวิตเนี่ยชีวิตคุณสมบัติของชีวิตเนี่ยมันจะค่อยรักษาสมานแผลครับ แต่ช่วงที่มันรักษาสมานแผลเขาก็ต้องทนต่อความผิดที่เขาทำคือความเจ็บที่เขาได้ทำพี่น้องครับ คนที่มีชีวิตใหม่เวลาทำบาป เขาจะทำผิดปุ๊บเขาจะรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขาจะรู้สึกเจ็บ บางคนถามนี้ครับอาจารย์ คริสเตียนเวลาทำบาปแล้วพระเจ้ายกโทษให้ไหมยกโทษให้แน่นอนครับ แต่ผลที่คริสเตียนรับจากการทำบาปเจ็บกว่าคนที่ไม่เชื่อเขาต้องเจ็บเวลานี้ท่านทำบาปรู้สึกเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมถ้าท่านรู้สึกเฉยๆอันตรายนะพี่น้อง คนที่เป็นคริสเตียนจริงเวลาทำบาปต้องรู้สึกเจ็บ ถ้าเวลานี้เราทำผิดทำบาปทำสิ่งไม่ถูกต้องและเรารู้สึกเจ็บ ทำไมครับขอบคุณพระเจ้าเถอะครับเพราะนั่นเป็นเครื่องหมายของคนที่มีชีวิตใหม่แล้ว ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบเก้าบอกว่า ถ้าเราทำผิด แล้วจิตใจของเราฟ้องเราให้เราขอบคุณพระเจ้าเถอะเพราะนั่นแสดงว่าเราอยู่ฝ่ายสัจจะก็คือเรามีชีวิตใหม่แล้วพี่น้องครับนี่คือเครื่องหมายอย่างที่สามของคนที่มีชีวิตใหม่ในพระเยซูเขาทำผิดปุ๊บเขาจะรู้สึกไม่เหมือนเดิมเขาจะรู้สึกเจ็บเขาจะรู้สึกเจ็บและจะระมัดระวังมากยิ่งขึ้น พี่น้องมีไหมครับถ้ามีขอบคุณพระเจ้าท่านมีชีวิตใหม่แล้วแต่อย่าเพิ่งดีใจนะครับต้องมีอีกสองอย่างสุดท้ายด้วยถ้าไม่ครบห้าอย่างเนี่ยต้องรีบกลับใจเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลามาถึงและ เอาไว้ข้างหน้าเรามาดูรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มเกี่ยวกับหัวข้อนี้ต่อไปดีไหมครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ